ฉันคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะมาพระเจ้าค่ะ ใกล้จะมากันแล้วแหละพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเจ้าค่ะ
ต้องมีคนช่วยจัดด้วยใช่ไหม
ถวายบังคมพี่ค่ะฝ่าบาท
เฮงเฮงเฮง
อ้าวฉันมาแล้ว
อ้าวนพดล หน้าตาสดใสยิ้มแย้มเชียวนะ
สดใสสิ
ถวายโรงลิเกพระยาค่ะ
บังคมก็พอแล้ว
ต้องถวายลงลิเกร้อน
ศึกครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
แผ่นดินของเราได้รับชัยชนะ เพราะนายทัพของแผ่นดินนครถ้ำ ได้สั่งเหล่าทหารให้ถอยทัพกลับไปพระพุทธเจ้าค่ะ
ฉันเห็นหน้าทุกคนพร้อมด้วยนพดล
ถอยพระคุณพระเจ้าค่ะพระองค์
ฉันเองก็ดีใจว่าครั้งนี้ต้องมีชัยชนะแน่ๆ
พวกเนี้ย
เออ ทำเหมือนหมาสลัดขนเนี่ย
ราชทูต
มึงนี่นะเป็นลิเกที่แดนเซอร์วางอะไรไม่ได้จริงๆเลย
ก็มึงให้กูเปลี่ยนชุดกูก็เปลี่ยนชุดนั่นแหละ ราชทูตแห่งนครถ้ำขอขึ้นเฝ้าองค์ชัยนารายณ์ อึงอ่างอึงอ่าง
เนี่ยแสดงว่ามีใครยกกระถางล้างตีนถึงได้ออกมาได้ อึ่งอ่างมา
ถวายบังคม
ฮะ
ถวายบังคมพระยาค่ะหม่อมฉันขุนพลปาวีระ ขุนพลแห่งแผ่นดินนครถ้ำรับหน้าที่เป็นราชทูตนำศักดามาส่งถึงองค์ชัยนารายณ์พระยาค่ะ
อ๋อ อย่าให้รู้นะว่ามาจากนกน้อยอุไรพรนะมึงอ่ะ
นี่กระบอกสารใช่ไหม
ลองดูค่ะ
ระเบียบเว้ย
เอาอย่างนี้แล้วกัน
พระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นผู้อ่านนะ
หัวหน้าทำไมลิเกเราก็บอกสารมันรันทดจังอ่ะ
ได้ นี่มันเป็นกระบอกสารแบบไฮเทคเจ้าไม่รู้เรื่อง
กูหา หาได้เท่านี้หาไม่ทัน
เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าก็อยากจะรู้จัง ว่าสารกลานี้จะมีความหมายว่าอย่างไร
ฝ่าบาทมองอะไรพะยะค่ะก็เปิดอ่านเลยดิ
กำลังจะเปิดอ่านอยู่นี่ไง ยาวซะด้วย
ถึงกษัตริย์ชัยนารายณ์ ข้าพเจ้า ประกายเพชร ต้องการกระทำสงครามเย็น โดยนครถ้ำ มีหีบพยนต์หนึ่งใบ ต้องการให้ท่านส่งคนดีมีฝีมือมาเปิด หากเมืองของท่าน มิสามารถเปิดหีบพยนต์นี้ได้ เราขอยึดแผ่นดินชัยนารายณ์เป็นกรรมสิทธิ์ หากแต่สามารถเปิดหีบนี้ได้ ข้าพเจ้าจะยกนครถ้ำให้ พร้อมแต่งงานกับบุคคลคนนั้นโดยไม่มีข้อโต้แย้ง แต่มีข้อแม้ คนดีมีฝีมือนั้น มีดเล่มเข็มอันห้ามนำมาเป็นเด็ดขาดลงนาม ประกายฟ้า
เสด็จพ่อ ประกายฟ้า ต้องการที่จะทำสงครามเย็น กับทหารของเราทุกคน
นี่ถ้าไม่อ่านในใจนะรู้กันหมดแล้วดันอ่านในใจเลยต้องมาพูดใหม่
เราจะทำการสิ่งใดดีล่ะพระเจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันลูก
ขอเดชะพระองค์ท่าน ในฐานะที่หม่อมฉันลาพักราชการไปถึงเจ็ดวัน ปล่อยให้เพื่อนๆและเหล่าทหารทุกคนออกไปทำศึกทำสงครามถ้าเป็นเช่นนั้นครั้งนี้หม่อมฉันขออาสาไปทำศึกทำสงครามด้วยตัวเอง
เจ้าจะอาสาอย่างนั้นเหรอ
ในเมื่อ คุณพลนพดล รับอาสาที่จะไปทำสงครามเย็น ในการไปเปิดหีบพยนต์ในครั้งนี้ หม่อมฉันจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้หม่อมฉันขอติดตาม นพดลเพื่อไปทำสงครามครั้งนี้ด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะขอทูลเกล้าหม่อมฉันสีจักรและสีน้ำก็ขอติดตามไปด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะก่อนที่จะหม่อมฉันไปหม่อมฉันขอเบิกเงินในท้องพระคลังสักสองแสนพะยะค่ะ
จะไปทำอะไร
หม่อมฉันจะไปเหมาน้ำแข็งพะยะค่ะ
เหมาทำไม
เอาก็เขาบอกว่าสงครามเย็นก็ต้องสู้กันด้วยน้ำแข็งเปล่า
ไม่ใช่ไอเวรเพราะฉะนั้นเสด็จพ่อเราต้องตอบสุพระราชสารไปให้กับราชทูตนะพระเจ้าค่ะ
จัดการเลยลูก พ่อต้องการอยากให้
ถ้าฉะนั้นราชทูตจงฟังคำเรา
ขอกระบอกคืนด้วยพระองค์
จงนำสุพระราชสารนี้ไปให้กับองค์ฟ้าหญิงประกายฟ้าและบอกว่าเรารับคำท้าจากพระองค์ท่านชัยสิทธิ์
เซเย่เท่านั้น
ใช่
เอาไป
ขอกระบอกคืนด้วย
กระบอกนี่
สภาพไม่น่าห่วงก็บอกเลย
ถ้าอย่างนั้นของฉันราชทูลลาให้ค่ะ
ไปมึงไปโกง
แม่กำลังชอบเลย
อะไร มึงอะลำดีลำสวยลำไม่หยุดหย่อนลำคาญมารีบไปเถอะ หน้ามืด
ครั้งนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจ
พระเจ้าค่ะ
มีชัยชนะกลับมาและเปิดหีบพยนต์ให้ได้
ข้าพเจ้า
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าพเจ้ามีข้อเสนอ ภายในเจ็ดวันนี้ อยากให้ทุกคนนั้น ทำหน้าที่ให้ดีไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะ ภายในเจ็ดวันทุกคนต้องมารายงานตัวกับเรา ถ้าเกินเจ็ดวัน ใครไม่มารายงานตัวข้าพเจ้าจะถือว่าไอ้คนนั้นเป็นกบฏ
พระยา
ไปเถอะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
น้องส่งเสด็จพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ถ้างั้นพวกเราไปพร้อมกันเลย อะไร
พวกท่านทั้งสามคนล่วงหน้าเดินทางไปก่อนเลยเดี๋ยวข้าจะขอตามไปทีหลัง
ทำไม
ท่านก็รู้ข้าวใหม่ปลามันข้าเพิ่งแต่งงานกับบัวลอยได้ไม่นานขอให้ข้าไปลาเมียซะก่อนสิ
แหมคนเราเนี่ยนะต้องมาทับถม
อืม
ไม่ต้องห่วง
โอ้โห
น้องข้านิสัยเหมือนข้าเลย
นี่
อะไรนะ
น้องข้านิสัยเหมือนกันตอนกูหนุ่มๆกูก็เป็นแบบนี้แหละ
นี่น้องเองเหรอ
เออ
หน้าเหมือนกัน
เขาทับถมเราแต่ไม่รู้หรอกว่าเขาน่ะไม่ไปทำสงครามกับเราเราไปเจอของดีอะไรกันมา
เออ
เฮ้ย
ใช่ไหม
อย่าไปว่าอย่าไปว่าท่านแม่ทัพเลย
ไม่บอกหรอก
ทำไม
เขาเป็นคนดีนะ
คนดียังไง
ดีไม่ห่างเหิน
นะ
เออ
ไอ้
เฮ้ย
อย่ากล่าวนะเอาอย่างนี้รีบตามไปนะเราจะไปคอยที่ประตูเมืองนครถ้ำ
แล้วเจอกัน ฉันจะรีบตามไปให้เร็วที่สุด โชคดีไปเพื่อน
โชคดีน้อง
ไปเราล่วงหน้าไปก่อนไปไป
ไปก่อน
ใครไม่เงินไม่หมดมาบอกข้านะจะช่วยใช้ แล้วเร็ว
ไม่รู้ว่าตอนนี้พระนารายณ์ สั่งให้พี่นพดล ต้องไปทำอะไรบ้าง มีกิจวัตรให้ทำทุกอย่าง
บัวลอย พี่กลับมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
แปลกใจสิท่าทำไมพี่กลับมาเร็ว พี่กลับมามีเรื่องสำคัญอยากจะบอกเจ้าตอนนี้พี่มีหน้าที่สำคัญ ก็คือต้องไปทำสงครามเย็นณแผ่นดินขององค์ประกายฟ้า ถ้าเกิดว่าแผ่นดินของเราชนะ เราจะได้เมืองถึงกึ่งครึ่งพระนคร แต่นอกจากนั้น พี่จะได้เมียมาด้วย
ว่ายังไงนะ
พี่จะได้ทั้งเมืองและเมียบัวลอย
พี่นพดล ฉันขอได้ไหม ทำศึกสงครามเย็นครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าพี่มีชัยชนะกลับมายังแผ่นดิน ทูลขอพระองค์เอาแค่เมือง แต่เมีย ฉันขอพี่ได้ไหมจ๊ะ
บัวลอย ที่พี่มาหาเจ้าวันนี้ พี่ไม่ได้มาเพื่อขออนุญาตเจ้า ไปมีบ้านที่สองหรอกนะ พี่เพียงอยากมาบอกให้เจ้ามั่นใจ หากว่าศึกสงครามครั้งนี้ได้รับชัยชนะ พี่จะรับแต่เพียงเมืองเท่านั้น แต่เมียพี่จะไม่รับ พี่ให้คำมั่นสัญญา
พี่พูดแล้วนะ
แต่ถ้าหากว่าเจ้า ยังไม่เชื่อในคำมั่นของพี่ นี่คือดาบคู่ใจ ที่พี่ทำศึกทำสงครามมานับเกือบชั่วชีวิตของพี่ พี่จะมอบไว้ให้แด่เจ้า เพื่อเป็นเครื่องยืนยัน ว่าจงเชื่อมั่นในคำของพี่ หากวันใดที่พี่คืนคำ หรือพี่พูดปลด ขอให้ดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ มีมือมีเท้า ไปบั่นคอพี่ได้เลย เชื่อพี่
พี่นพดล พี่บุญชัยพ่อขา ฉันมั่นใจว่าพี่จะไม่ลืมคำมั่นสัญญาที่มีให้กับฉันบัวลอย
พี่ขอสัญญา สาบาน ด้วยคำมัน ต่อเมียง โปรดจงเลื่อมใส จะไม่เสีย ใช่จะหลอกเมียหัวหมอ
คนรัก ก่อนจากไกล ยิ่งทำให้ใจ เต้นที
อย่าห่วงพี่
อย่าลืมสัญญา ที่มี พี่จะอย่าหนี ไว้น้อง
คำพูดจากปากหากพูดปลด ให้จับคนคด ตัดคอ เจ้าไม่ต้องห่วงบัวลอย จำคำมั่นสัญญาของพี่ไว้ให้ดี ไม่เกินเจ็ดวันพี่จะกลับมาหาเจ้า ดูแลตัวเองด้วย พี่จะรีบกลับมา
โชคดีนะพี่นะ